สวยมาก อาจจะมืดหน่อยนะคะ มีแต่ของเก่าแก่ ตู้ตู้สวยจัง กี่ร้อยปีแล้วนี่ เป็นครอบครัวเลยเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ดู วันนี้พามาเที่ยวดูสถานเก่าแก่ ที่สวีเดนค่ะ แบบนี้จะมีหลายที่มากดูโคมไฟค่ะเพื่อนๆ เป็นแบบพิพิธภัณฑ์ไปแล้วที่นี่ ดูโคมไฟดิ โอ้โห ใหญ่มาก สวยมาก เป็นคริสตัล สวยมาก ชอบนะที่เมืองนอกเขาดีอย่างเขาอนุรักษ์ทุกอย่าง ของแต่ละชิ้นก็อายุหลายร้อยปีมากๆ สวยมาก ย้อนแสง ไปดูห้องอื่นดีกว่า โอ้โห ห้องนี้ โคมไฟสวยมาก ดูโคมไฟดิ โอ้ my god สวยมาก ไม่เป็นล้านเลยเนี่ย อีกอันก็สวย ดูสวยมากๆ เป็นคริสตัลนะคะ ดูดิ สวยมาก ให้ดูข้างใน ดูข้างในเป็นแบบ เป็นทองเหลือง สวยมาก สวัสดีครับ
Welcome.
<laughs> Very beautiful.
My home.
<laughs>
Welcome to my home.
Another room fin någonting.
I have my bedroom. It's the last room there
Aha.
where I sleep.
<laughs> มีโต๊ะสนุก
It's my uh, pool room.
Beautiful. มีอะไรอีก ห้องนี้เป็นห้องอะไร อือหือโอ้ดูเตียงนอน คือที่นี่เป็น เป็นของกษัตริย์เก่าแก่เหรอ คืออันนี้ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราเข้ามาชมวันนี้เขาแบบไม่มีใครอยู่ น่าจะเป็นกษัตริย์ สมัยก่อน เตียงนอน เตียงนอนก็แบบนอนคนเดียว <laughs> เตียงเดียว เก่าแก่มาก อันนี้น่าจะเป็นกษัตริย์ คืออันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเขามี เห็นไหมข้างบน ข้าง ข้างบนเขามีมงกุฎ อันนั้น ซึ่งมันเป็นรูปทรงเหมือนของ กษัตริย์นะ อันนี้เราก็ไม่รู้นะ อันนี้เขาเป็น เอ่อ ที่เขาไว้กำบังต่อสู้หรือเปล่า จำไม่ได้ เพราะว่า เอ่อ พวกไวกิ้งอะเนาะ นี่เป็นรูป อีกรูปหนึ่งที่เราไปถ่ายตรงเมื่อกี้นี่ที่มีโคมไฟ สูงๆอีกอันหนึ่ง วันนี้คุณแม่ขาพามาดู สถานที่เก่าแก่ What about here, älskling?
Det är sovrum.
ไหน
Va?
Go สิมั้ง
Kungen han sov här.
อ่า โต๊ะสนุกเก่าแก่มาก
Snopp.
แต่ว่า อันนี้น่าจะใครเขาคงเอามาวาง ไว้ ไว้ให้เล่นเวลาคนเข้ามาชมเปล่า สมัยก่อนคงไม่มีหรอกโต๊ะสนุก เออเมื่อกี้นี่เป็นห้องนอนของกษัตริย์นะคะ เมื่อกี้ เรียบง่ายมาก ก็จะมีรูปของ น่าจะเป็นครอบครัว ก็เดินย้อนออกไป เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างเนี่ย เห็นไหม น่าจะมีแบบ เมื่อกี้นี้ก็เราก็ถ่ายแล้ว แต่ก็เราดูไม่ทั่วเนาะ เห็นไหมนี่ น่าจะเป็นครอบครัว เดี๋ยวจะ ดูนะ อันนี้คือชั้นสองนะ คือพอดีเมื่อกี้เข้าห้องน้ำก็เลย เริ่มที่ชั้นสอง เครื่องทำความ ร้อน ห้องนี้แหละลูกชาย
Vi kan ta foto.
Ja.
Mm.
Du vill ha?
Ja, för dig och mig. Vi kan gå och titta i trädgården.
อืม สวยเนาะชอบ เห็นไหมเพดาน อันนี้เป็นเป็นปราสาทของกษัตริย์นะคะ นี่แหละ คนนี้แหละที่เรา กี้ในห้องนอน คนนี้แหละเป็นกษัตริย์ ตักตักตัก
Ja, jättefint sitta här när det är fint väder.
อืม อันนี้เป็นสนามด้านนอก คือนี้เขาก็จะมีเป็นแบบ เขาเป็นเอ่อเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้ว แล้วเขาก็มาทำเป็นเอ่ออันนี้เป็นร้านกาแฟสำหรับคนมาเที่ยวชม ช่วงหน้าร้อน ตอนนี้เขาก็จะปิดเพราะมันเป็นช่วงหน้าหนาว อันนี้คือที่เอ่อ ที่คริคันสตา ไกลออกจากบ้านประมาณห้าสิบกว่ากิโล ถ้าคนที่นี่ก็จะรู้จักเนาะคริคันสตา คือแบบ ไม่ให้มีเสียงลูก เห็นไหม สวยมาก ร่มรื่นมาก คือคุณแม่ก็จะแบบว่าชอบ ออกท่องเที่ยวไปเรื่อยกับสา ศึกษา เป็นคนชอบเที่ยวกัน ชอบดูธรรมชาติ ชอบ ชอบไปเรื่อยเปื่อย ใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่ะ ข้างนอกก็จะมี ลมแรงนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปตรงทะเลสาบ ตามคุณแม่ขานะสวีเดนมานะคะ กินเที่ยว กินเที่ยวฟรีครับไปกับคุณแม่ขาค่ะ เมื่อไหร่โควิดซาลงก็จะได้ออกไปเที่ยว ประเทศอื่นบ้างเนาะ ใหญ่นะ ใหญ่มาก เดี๋ยวว่าจะพาไปดูด้านหน้า นะ นี่ ยาวเหยียดไปถึงนู่นเลย ไป ไปต่อกัน สวยจัง มันย้อนแสงไหมนี่ คือต้นนี้ชอบมาก มันมีหลายสีมากเลยต้นเนี้ย มีสีส้ม สีขาว สีชมพู สีเหลือง สี สีแดง จำไม่ได้แล้วเรียกต้นว่าอะไรสวยมาก อืม ตรงนู้นมีตั้งหลายต้นนะ อืม สวย ไปต่อ
Roligt att komma till ny plats.
อืม น่ารัก คือที่สวีเดนนี่คือมีนาเอ่อทะเลสาบ สวย หลายที่มาก แล้วก็ใหญ่มาก บางที่ก็ใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่ามันหนาวเล่นน้ำไม่ได้ ลมก็จะแรงหน่อยนะ ริมทะเลสาบ ไม่มีคนตกปลาด้วย เคี้ยวลิ้น น้ำใสมาก ดูดิ คือน้ำน่าเล่นมากอะ ใสมากๆ อุ้ยสวยอะ ลมก็จะแรงดูน้ำค่ะ ดูน้ำน่าเล่นมาก คือใสมากๆ มีคนตกปลา นะดูน้ำ น่าเล่นมาก อันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ของปราสาทดู คือใหญ่มาก คือเมื่อกี้ไปเดินอ้อมมาเลยแบบ คือใหญ่จริงอะ เห็นไหม ก็เดินเข้าไปข้างในก็จะใหญ่มากเลย ยังไงถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กินเที่ยวเฟี้ยวคุณแม่ขา กับ YouTube คุณแม่ขาณสวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ